สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่งนะครับ ในหัวข้อ เมื่อวันหนึ่งคุณต้องจากโลกนี้ไป คุณคิดว่าจะทิ้งอะไรไว้ให้กับคนข้างหลังนะครับประกันชีวิต คือคำตอบสุดท้ายหรือเปล่านะครับ ครับก็ ผมขออนุญาตพูดถึงความรู้สึกของผมนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนก็คงจะมีรถส่วนตัวกันทุกคนอยู่แล้วนะครับนะฮะ ผมเนี่ยขับรถส่วนตัวไปนะครับ ไปติดอยู่ที่สี่แยก ระหว่างถนนสาทรกับถนนเหนือใต้นะครับ ถนนเจริญราษฎร์นะครับไปติดอยู่ที่สี่แยกไฟแดงนะครับที่ถนนสาทรนะครับ ก็ ระหว่างที่ติดนะครับก็เห็นเด็กเล่ร่อนจรจัดนะครับเด็กเล่ร่อนจรจัดทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงผมว่าโดยเฉลี่ยเด็กพวกนี้อายุประมาณสัก ประมาณทักเจ็ด ถึงสิบปีผมว่าตีว่าประมาณแปด เจ็ดแปดปีแล้วกันนะครับ ก็ใส่เสื้อผ้าพอสะอาดสะอ้านมอซอหน่อยแต่สะอาดสะอ้านนะครับใส่รองเท้าแตะนะครับ ก็มาขายพวงมะลิที่สี่แยกนะ หลายหลายคนก็ ดูน่ารักนะครับ นะฮะไม่เนื้อตัวก็ไม่ถึงกับมอมแมมนะครับก็แต่ว่าเสื้อผ้าอาจจะมอซอหน่อยนะครับ ก็มาเดินทีละคนตั้งแต่คันหน้าสุดนะครับแล้วก็ไล่ซ้ายขวานะครับ ของรถสองเลนนะฮะอยู่ตรงกลางแล้วก็มาขายพวงมาลิทีละคันทีละคันมาโค้งมายกมือไหว้ขาย พวงมะลินะครับให้กับรถที่กำลังติดไฟแดงอยู่นะครับ ภาพที่มองไปก็คือดูเหมือนเด็กพวกนี้มีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ ในอีกภาพหนึ่งก็ดูแล้วน่ารำคาญนะครับสำหรับ การที่จะมาเคาะกระจกนะฮะแล้วก็เรียกที่จะขาย พวงมะลิให้กับ รถที่ติดอยู่นะครับ แต่อีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพที่น่าสงสารนะครับที่ เด็กเหล่านี้เนี่ย ต้องมาเป็นเด็กเล่ร่อนจรจัดแล้วมาขายพวงมะลิพวงละยี่สิบบาทนะครับมันมีหลายๆความรู้สึกเกิดขึ้นนะครับ แต่มันมีความรู้สึกหนึ่งที่ผมเนี่ยรู้สึกขึ้นมาก็คือ เอ่อ เป็นไปได้ไหมครับว่าเด็กเล่ร่อนจรจัดเหล่านี้นะครับ เขาอาจจะเสียพ่อหรือเสียแม่ไปคนหนึ่งนะครับ เด็กพวกนี้อาจจะเป็นเด็กกำพร้านะครับอาจจะไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะอาจจะ ถูกอยู่กับปู่ย่าตายายนะโดยที่พ่อแม่ ไม่ได้เลี้ยงดูหรือพ่อหรือแม่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วนะครับ นะครับหรืออาจจะเสียชีวิตไปคนใดคนหนึ่งนะครับและด้วยฐานะที่ยากจนนะครับไม่มีทางเลือกนะครับ เด็กเหล่านั้นแทนที่จะอยู่ที่บ้านนะครับหรือ อยู่ที่โรงเรียนนะครับนั่งเรียนหนังสือนะครับ ถ้าเป็นเวลาเย็นเด็กเหล่านั้นก็น่าจะอยู่ที่บ้านนะครับเลิกเรียนก็น่าจะเล่นกีฬานะฮะตามตามประสาเด็กๆเล่นฟุตบอล เล่นเอ่อทอยเส้นเล่นเล่นตั้งเตหรืออะไรก็ได้ตามภาษาเด็กทั่วไปที่ควรจะใช้ชีวิตนะหรือไม่ก็อยู่ที่บ้านนะครับนั่งทำการบ้านใช่ไหมครับแต่เด็กเหล่านั้นกลับมาใช้ชีวิตอยู่กลางถนนที่เป็นที่น่ารำคาญเป็นที่น่าเสี่ยงและเป็นที่น่าสงสารอยู่ที่คุณหรือผมจะมองไป ใช่ไหมครับ ทีนี้ ในมุมที่ว่าถ้าเด็กเสียพ่อหรือเสียแม่ไปคนหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า พ่อหรือแม่คนนั้นนะครับ ได้ ใช้เงินแค่เศษสตางค์ แค่เศษสตางค์ของคุณพ่อคุณแม่ทำประกันเอาไว้นะครับ ประกันพื้นฐานที่สุดก็คือการทำประกันอุบัติเหตุนะครับ บุหรี่วันละหนึ่งซองที่พ่อหรือแม่ โดยเฉพาะคุณพ่อที่มาดูดบุหรี่นะครับหรือมากงสุรานะครับมากงสุรา นะฮะเหล้าขาวก็ตามเนี่ยนะครับถ้าใช้เศษสตางค์เหล่านั้นเนี่ยนะครับมาทำเป็นเบี้ยประกันนะครับสักปีละสัก สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทนะฮะ โดยเฉพาะที่เห็นง่ายที่สุดก็คือการทำประกันอุบัติเหตุ พี เอ นะฮะปีละ สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับก็เฉลี่ยเดือนละประมาณ นะครับสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ นะก็จะมีทุนประกันประมาณนะครับผม คิดว่าอย่างน้อยสุดจะมีทุนประกันอย่างน้อย สามแสน บาทถ้าเกิดคุณพ่อเสียชีวิตไปนะครับ สามแสน บาทสำหรับคนจนคุณผู้ชมคิดว่าเยอะไหมครับ ผมว่าเยอะนะครับ สามแสน บาทสำหรับคนจนนะฮะบางทีคนจนหลายๆคน อย่าว่าแต่ สามแสน เลยนะฮะ สามหมื่น ทั้งชีวิตจะได้จับหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเขาทำถ้าเขาเจตเสียสตางค์นะฮะจากการดื่มเหล้าขาวหรือจากบุหรี่วันละซองหรืออาจจะแค่ครึ่งซองด้วยซ้ำไปนะครับหรืออาจจะแค่สิบตัวต่อวันนะฮะก็เฉลี่ยประมาณเดือนละสองร้อยนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ตามเนี่ยนะฮะก็จะได้ทุนประกันชีวิตไม่ต่ำกว่า สามแสน นะครับแล้วถ้าทำเพิ่มไปอีกสักนิดนึงก็รวมๆกันแล้วจะมีทุนประกันชีวิตประมาณ ห้าแสน นะฮะ ห้าแสน สำหรับคนจนๆนะฮะมันช่วยสามารถช่วยเด็กคนหนึ่งให้จบถึงปริญญาตรีได้เลยนะครับถ้าเขาเรียนโรงเรียนในท้องถิ่นแล้วก็เข้าเรียนมหาวิทยาลัยใน โรงเรียนรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ท่านคิดว่าประกันชีวิต สำคัญไหมครับสำหรับคนทั่วไปนะครับคำตอบวันนี้นะฮะ นะครับคำตอบอันนี้นะครับถ้าหากว่าคนคนหนึ่งนะฮะจะจากไปนะครับแล้วก็นะครับ นะครับแล้วก็ทิ้งเงินสดไว้สักก้อนหนึ่งนะครับให้กับ ลูกของเขาอันเป็นสุดที่รักของเขานะครับ มันน่าจะเป็นประโยชน์ไหมนะครับ นะครับประกันชีวิตช่วยได้หรือไม่ ผมคิดว่าประกันชีวิตน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดคำตอบหนึ่งสำหรับคนคนหนึ่งหรือสำหรับครอบครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มีบุตรอันเป็นสุดที่รักและเป็นการแสดงออกถึงความรับผิดชอบของคุณพ่อ ถึงคุณพ่อและคุณแม่ที่มีต่อบุตรถูกไหมครับ และผมเชื่อว่าคำตอบชีวิตน่าจะเป็นการคำการทำประกันชีวิตน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดคำตอบหนึ่งใช่หรือไม่ นะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับสวัสดีครับ